สวัสดีค่ะพี่น้องแม่น้อยจะเฮ็ด ไก่ทอดไปโรงเรียนนะคะมื้ออื่น นี่เลยค่ะพริกไทย เกลือ ไก่ทอดเกลือนะจ๊ะ ไม่มีอะไรมากมาย ใส่ ไก่ทอดเกลือ ใส่พริกไทยใส่เกลือลงไป ให้มันนัวแน่นะคะให้มันออกเค็มจักหน่อยนะคะเพราะว่าเรา ต้องการที่ว่ากินลงไปแล้วมันจะพอดีนะ ให้มันออกนัวจักหน่อยใส่ผงชูรสค่ะ เมนูนี้ เพราะว่าเฮ็ดไปพี่น้องแขกเขากิน น้ำได้นะคะใส่ผงปาปริก้าลงไปจักหน่อยนะคะให้สีสันนะคะ เนี่ยก็จะมักแล้วก็จะทอดนะคะ สำหรับการหมักไว้ประมาณ มื้อนี้แม่น้อยก็จะหมักไว้ประมาณจัก2 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะทอด ถ้าตามหลักนะแม่น้อยจะหมักแค่2 ชั่วโมงแล้วก็ทอดหรือว่าบางที่ก็บ่ได้หมักเลยบางที่ก็ใส่เกลือแล้วก็เอาลงไปทอดเลยนะคะแต่ว่ามื้อนี้ ต้องเฮ็ดไว้ก่อน ก็สิบ่โกหกพี่น้องนะคะก็จะเฮ็ดไปทั้งกลางคืนจังซี่แหละค่ะพอมื้ออื่นตื่นเช้ามาแม่น้อยก็จะทอดแล้วก็เตรียมของไปโรงเรียนก็สิได้อาบน้ำแต่งตัวนะคะเพราะซั่นบ่มีเวลานะคะ ถ้าสิมาหมักยามเช้าแล้วมันสิฉุกละหุกนะคะแต่ปกติแล้วก็ชั่วโมงนึงก็เหลือเฟือนะคะถ้าสิให้มันเข้าเนื้อเข้าน้ำอีหลีนะคะ2 ชั่วโมงนี่ก็พอดีแต่ถ้ากินฟ้าวก็ชั่วโมงนึงก็ได้นะคะถ้าสิให้แซ่บนะพูดถึง เฮากะเกลือให้พอดีนะคะแต่เฮาก็จะตัด มื้อนี้เฮาจะตัดรสชาตินิดนึงนะคะ ในการใส่น้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปจักนิดนึงนะคะตัดรสชาติบ่ต้องหลายนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะบ่กลมกล่อมพี่น้อง นี่เห็นบ่เฮาใส่ปาปริก้าลงไปสีเฮาก็สิงาม สีไก่เฮามันจะสวยน่ากินนะคะ ใส่ปาปริก้าลงไปอีกนิดนึงนะคะ ต้องการสีมันงามๆ เสร็จแล้วค่ะจากนั้นเราก็จะทิ้งไว้เลยนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นเราก็จะมาทอดกันค่ะเพราะว่าคันแม่น้อยบ่ทอดไว้ถ้าบ่เฮ็ดไว้จังซี่มื้ออื่นจะบ่ทันเลยนะคะมื้ออื่นนี่ ก็จะทอดไก่ไว้แล้วก็สิแล่นไปอาบน้ำก็สิแล่นกลับมา มันก็สิบ่ทันเนาะก็สิตื่นเช้าแน่ปกตินะปกติก็สิตื่นโมงนึงมื้ออื่นก็สิตื่นให้มันไวขึ้นเพื่อจะได้มีเวลาทอดไก่แล้วก็สิได้อาบน้ำเตรียมตัวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักไว้นะคะ เดี๋ยวมาทอดกันมื้ออื่นค่ะ จ้าหลังจากนั้นเราก็สิ ทำการทอดนะคะ ไก่ทอดเกลือปาปริก้าเนาะค่ะเพราะว่าเราสิตั้งชื่อใหม่เป็นไข่ไก่ ปีกไก่ทอดเกลือปาปริก้าเพราะใส่ผงปาปริก้ากับเกลือนะคะ เราก็จะใส่แป้งสาลีลงไปค่ะ บ่ใส่น้ำนะคะ เพราะว่าในการหมักไก่มันมีน้ำอยู่แล้วนะคะ เราก็ใส่แป้งสาลีลงไปคลุก สาลีอเนกประสงค์ทั่วไปนะคะ คลุกไก่นะคะ นี่น่าจะคลุกส่วนนี้ก่อน เพราะว่าจะคลุกช่วงที่สิเอาไปทอดนะคะ การคลุกแป้งนะคะคลุกปุ๊บลงทอดเลยนะคะ จะบ่คลุกไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะคลุกส่วนที่เราจะทอดก่อน ฝั่งนี้เรายังบ่ทอดเราก็ยังบ่คลุกนะคะเราก็จะค่อยคลุกไปแล้วก็ทอดไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนทอดค่ะ จากนั้นเราจะตั้งกระทะให้ร้อนเลยนะคะ ตั้งกระทะแล้วใส่น้ำมันลงไปนะคะ ให้ร้อนนะคะพอน้ำมันร้อนแล้วเราก็จะรีเป็นไฟ ร้อนปานกลางนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม แล้วก็ให้ไก่เราสุกนะคะ ตอนนี้ไก่เราน้ำมันเราก็เริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จะลองเบิ่งชิ้นหนึ่งนะคะ ถือว่าใส่ได้นะคะ ใส่ไก่ลงไปค่ะ ถ้าจะให้ไก่งามนะคะ เวลาทอดไก่ให้หงายเอาฝั่งนี้ขึ้นก่อนนะคะฝั่งใต้ปีกนะคะ ขึ้น เพราะว่าไก่เฮามันสิเหยียดตัวน่ากินมันจะบ่งอนะคะ ถ้าเราเอาฝั่งนี้ลงปุ๊บมันจะงอนะคะ ดังนั้นเราจะต้องหงายเอาปีกขึ้นก่อนในการทอด ใส่ลงไปค่ะ ให้เต็มกระทะนะคะ แล้วเราก็จะทอดไป ให้มันสุกกรอบนอกนุ่มในนะคะ กรอบนอกนุ่มใน เมนูง่ายๆ สไตล์บ้านๆนะจ๊ะ นี่แม่ก็จะทอดประมาณ3 รอบนั่นแหละค่ะ ก็จะทอดไปเรื่อยๆนะคะ การทอดไก่ที่ดีบ่ควรกลับหลายเทื่อนะคะ เพราะหนังมันสิถลอกแล้วมันสิบ่งาม เวลาเราทอดไก่ขายนะคะ หรือทอดกินก็ช่างเถอะ ทอดไก่เนี่ยเราจะต้องทอด ทีเดียวจบ กลับข้างเทื่อเดียวจบไก่สิงามนะคะ เดี๋ยวเราก็สิมากลับข้างกันอีกรอบนึง ตอนนี้เราก็จะทอดไปเรื่อยๆรอให้ไก่มันสุกเต็มที่ก่อนนะคะ ปีกไก่ปาปริก้าเฮานะคะ ปีกไก่ ทอดเกลือปาปริก้าก็เริ่มเหลืองสุกแล้วค่ะ เห็นบ่คะน่ากินบ่คะ มันจะกรอบนอกนุ่มใน เพราะว่าเฮาสิบ่ต้องการแป้งหนานะคะ เฮาใส่แค่แป้งคลุกๆเข้าไปเพื่อให้หนังมันกรอบซื่อๆนะคะ เฮาบ่ต้องการให้หนังมันเป็นแบบ เหนียวๆนะคะ เวลาทอดแล้วนะคะ มันก็จะน่ากินกว่ากัน พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ เมนูง่ายๆง่ายๆ เมนูบ้านๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ได้ที่แล้วนะคะ นี่แม่น้อยกลับสองเทื่อเองนะคะ กลับข้างหนึ่งแล้วก็ ปล่อยมันเหลืองอีกข้างหนึ่ง แต่นี่ก็มาเช็คความสุกแล้วก็ความเหลืองกรอบซื่อๆนะคะ ในตอนนี้นะคะ ให้มันเหลืองกรอบ แล้วเราก็จะเอาขึ้น การทอดไก่นะคะบ่ต้องรอไว้นานนะคะ เพราะว่ามันส่ำนี้เราเอาขึ้นเลย เพราะว่าเดี๋ยวจักหน่อยพอมันเย็นแล้วสีไก่เฮาก็สิ เหลืองกว่านี้นะคะ เพราะว่าเวลามันคายความเย็นแล้วไก่เฮาก็จะเหลืองกว่านี้ อันนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่น้อยจะตักขึ้นให้เบิ่งนะคะ จ้า และนี่ก็คือหน้าตาของ ปีกไก่ ทอดเกลือปาปริก้าเนาะค่ะ น่ากินบ่คะ ปีกไก่ทอดเกลือปาปริก้าเฮาก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยก็จะเตรียมใส่ตะกร้าเอาไปโรงเรียนนะคะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะพี่น้อง เมนูง่ายๆ สไตล์บ้านๆ บ่ได้ยุ่งยากนะคะ หอมแซ่บนะคะ แม่น้อยซิมไปแล้วนะคะ หอมปาปริก้า แล้วก็นัวความ ในความนัวจากเกลือนะคะ ปลาแรมปลาแรม กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บ กินเล่นก็แซ่บนะคะ กินกับน้ำจิ้มไก่ก็แซ่บ ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ